เข้าเรื่องกันนะคะเขาบอกว่าเราจีบก้อยอรัชพรยังไงคะ
ครับพี่ใช่ครับ
ตกลงจีบเขาอยู่
ใช่พี่ <laughs> ใช่ครับ
ไปตรงสเปคกันยังไง
น่ารักพี่จริงๆตรงสเปคไหมน่ารักครับพี่ไปเจอตอนถ่าย6ฉากครับแล้วก็ออกมาออก YouTube ไปอย่างเงี้ยครับ น้องก็น่ารักครับ
ตอนนี้ยังคุยกันตลอด
ก็คุยเรื่อยๆเลยพี่
สถานะเรียกว่าอะไรตอนนี้
สถานะก็ผมว่าน่าผมจีบเขาอะสถานะ ผมจีบเขา
แล้วเขาโอเคยังคะ
เขาโอเคผมไม่ได้ถามว่าเขาโอเคไหมเขาก็คุยเรื่อย
อ้าวแต่ไม่ถามเขาเลยว่าเขาโอ
ๆไม่เคยถามนะจริงๆถามพูดจริงเลยผมจีบเงี้ยผมก็จะไม่ถามนะว่าน้องโอเคไหมอะไรเงี้ยไม่ถามไม่เคยถามเลย
แล้วเธอจะแอลไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ก็คุยคนคุยกันกินข้าวกันอะไรเงี้ย
คือมีนัดกินข้าวนัดอะไรอย่างนี้
มีครับพี่พาไปกินส้มตำครับ
คือเดทออกเดทกินส้มตำ
ใช่ครับไปกินส้มตำครับส้มตำไปกินลาบอะไรครับผมจะมีร้านที่ผมชอบกินครับ พาน้องไปกินส้มตำครับ
เขาโอเคไหมคะออกเดทเป็นส้มตำ
เขาก็น่าจะชอบนะพี่เขาบอกแซ่บนะ ส้มตำนะไม่ใช่ผม
มีถามเขาไหมว่าแบบรู้สึกไงกับเราบ้างอะไรอย่างนี้
ไม่เคยถามเลย จริงๆผมไม่ได้ขี้โม้เลยเวลาผมคุยอย่างเงี้ยผมไม่เคยถามเลย รู้สึกไงกับผมมั่งไม่เคยถามบอกว่าถ้าเกิดมีใครมาจีบก็เต็มที่นะตามสบาย ผมก็จีบของผมไป
ก็ยังไม่ลดละเลิก
ก็ไม่ลดละเลิก <laughs> ไม่ใช่เหล้าบุหรี่พี่ผู้หญิง
กลัวไหมล่ะก้อยเขาจะกลัวความเจ้าชู้ของเรา
เขาไม่น่ากลัวเขาก็ทำงานในวงการพี่เขาก็รู้เขาก็ทำรายการถ้าหนูรับก็แอลผู้ชายผมทำแชร์โลมาก็แอลผู้หญิงพอกันไม่เป็นไรหรอก
เอาวินวิน
ใช่ครับ ต่างคนต่างทำงานพี่
จริงๆเราเขามีเรื่องความเจ้าชู้เราอะเขาเคยถามนะความเจ้าชู้เรา
ไม่เคยถามผมไม่รู้ว่าคนสมัยนี้เวลาเขาจีบเขาถามกันไหมพี่ถามอ่ะผมไม่ถามนะ
เอาก็ต้องเช็คสิว่าเขาเจ้าชู้อะไรยังไง
ผมไม่เช็คนะ เช็คแล้วเหนื่อยไม่อยากรู้เยอะไปเรื่อยๆดีกว่า ผมพูดรู้เรื่องไหมนะ พูดรู้เรื่องไหม เขินเอาความจริงอะเอาความจริงอะชอบเป็นพิธีกรไม่ชอบมาสัมภาษณ์งี้เลยอาย เมื่อกี้พูดไม่รู้เรื่องเลยอะ
จริงๆพอ ไปเดทกับเขานี่ไปกันสองคนหรือไปหลายๆ
มีเพื่อนเขามั่งครับหรือบางครั้งก็ชวนมากินส้มตำก็มีสองคนกัน
ไปสองคนแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกอะ
ก็ชิวๆครับไม่ได้อะไรไม่ได้ว่าแบบว่า อะไรอะ
มีมุมหวานไหมคู่เรา
หวานเหรอ ผมกินส้มตำอะกินอยู่ข้างถนนอะ ผมไม่ได้พาไปร้านหรูๆอะ พาไปกินส้มตำร้านเพิงๆเลย
เอาไปหลายคู่เข้าไปหลายคู่ไปด้วยกันมีจับมือเรามีไหมจับมืออะไรอย่างเงี้ย
ร้านเพิงๆ อาจจะมีแบบเฮ้ยเธอระวังรถมีนะบ้างไม่แน่ใจ แบบ จูงข้ามถนนอะไรเงี้ยบางทีข้ามถนนไง ก็ฟอร์มแบบสุภาพบุรุษไงเฮ้ยน้องระวังรถมาเดี๋ยวพี่จูงมืออะไรเงี้ยไม่แน่
แอบแต่อ่าง
ครับ
ยอมรับเลย
ก็พาจูงข้ามถนนมันข้ออ้างผู้ชายไงแต่เดินจูงมือเลยมันก็ไม่ได้ไงแบบเฮ้ยน้องระวังรถนะอะไรเงี้ยอาจจะมีมั่ง
มันต้องลดความเจ้าชู้ลงไหมของเราอะ
เราผมดูเจ้าชู้มากไหมถามจริง
มาก
หรืองานเปล่าพี่งานเปล่า
อันนี้เป็นการแสดง
จริงคิดเรียบร้อยนะ
อันนี้คือการแสดง
เดี๋ยวคนด่าอีก เดี๋ยวคนด่าอีกแล้ว เฮ้ย
ตอนนี้ดูคนเดียวไหมคะก้อย
คุยคนเดียวนะอันนี้ผมไม่ได้ขี้โม้นะ พูดจริง